อ๋อครับ สวัสดีครับ อยู่กับรายการ SWG Channel นะครับ เออหลังจากที่หายไปนานนะฮะ ไม่ได้ลงคลิปสักทีนะฮะ วันนี้ก็ กลับมากับการ รีวิว เจ้าไมค์ นะครับ NUBWO M ยี่สิบสอง นะครับ ไมโครโฟน นี่นะครับ มันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ โอเค มาดูกันบ้างว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ หัวนะครับจะเป็นหัวแจ็คกับ เอ่อ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ นี่ข้างหลังก็จะมีบอกนะ นี่ ว่าการใช้งานเป็นยังไงอ่ะนี่ก็เป็นสเปคนะครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องนะ ตามเคยสเปคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวใหม่ แล้วก็อุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมีเจ้า นี่ครับ บังลมขาตั้ง สาย แล้วก็ตัวฟองน้ำอ่ะเดี๋ยว ไปชมของกันเลยดีกว่า ของผมแกะออกไปแล้วนะครับ เราไป ชมกันเลย นะครับ นี่ก็เป็น เจ้าตัวไมค์นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นสีทองนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันมีกี่สีนะ แต่ผมสั่งมา มันก็เป็นสีทอง ตรงนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน ตรงนี้จะเป็นตัวรับเสียงนะ จะ รับได้สองด้านหรือเปล่านะ ข้างบนน่าจะรับไม่ได้ หรือเปล่า นี่ครับข้างในอ่ะ เห็นไหมครับ น่าจะรับได้สองด้านนะ โอเค เออเออลืมลืม ตัวนี้นะครับ สามารถเออปรับ Echo ได้นะ ปรับ Echo ได้เลย แบบไม่ต้องไปเข้าโปรแกรมอะไร ปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปรับ Volume ตรงนี้ได้เลยอ่ะ โอ้โห โคตรสะดวกสบายอ่ะ ตัวอื่นจะไม่มีนะครับ กล้องมันก็ไม่โฟกัสเลย อ่า ต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นตัว การฟองน้ำนะ เอาใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ ต่อไปเป็นสาย เป็นสาย เอ่อ ต่อไหม เออ สายต่อไหม โอ้ เริ่ม เริ่ม เริ่มรกแล้ว เอาต่อไปเป็นตัว ตัวหนีบอะ หนีบ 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 อย่างเงี้ย ตัวหนีบอย่างเงี้ย โอเค เอาไว้นะครับ นี่ครับ เป็นขาตั้ง ขาตั้งไมค์ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวประกอบ นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นตัวบังลมนะ ตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามา ประกอบกันเลยดีกว่า กล้องมันก็โฟกัสดิวะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ สภาพต่อเสร็จนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แน่ ต่อขาไม้นะครับ เหน็บไว้อย่างนี้นะ แล้วก็บังลมติดไว้ นี่ เจ้าตัวไมค์ของเรานะครับ ใส่ฟองน้ำเรียบร้อย ส่วนเจ้าตรงนี้ครับ สามารถปรับได้ สามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ Echo Volume นะครับ ปรับได้ โอเค นี่ครับผมต่อแบบ ต่อเข้าไปตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ Phantom Power ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้เสียงดีขึ้นก็ใส่ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องเสียงเบาอะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้ครับ เสียงดัง เสียงดังมากครับ ไม่ต้องต่อ Phantom ก็ดังนะครับ ผมก็ไม่รู้นะทำไมมันดัง มันอาจจะแบบว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่มันดีกว่านะ ฝังอยู่ในเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ <coughs> โอเค เราไปทดสอบกันเลยดีกว่า นี่ก็คือการ test ไมค์ NUBWO M ยี่สิบสอง นะครับ เป็นไงครับ เสียง ใช้ได้ไหมครับ นะครับ เสียง อ่า เสียง อันนี้คือผมพูดใกล้นะครับ เอาปากจ่อไมค์นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมพูดอยู่ไกลนะครับ อย่างเงี้ยครับ เสียง อันนี้ผมพูดไกลนะครับ ไกลจากไมค์ อันนี้ก็พูดใกล้ไมค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปรับดีกว่า ว่าเราปรับอะไรกันบ้าง นี่ครับ ปรับไว้ที่ไมโครโฟนนะครับ ปรับไว้ที่ แปดสิบ ก็พอนะครับ เสียงก็ดังแล้วนะครับ ส่วนบูสต์นะครับ ผมปรับไว้แค่ สิบ ก็พอนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ ถ้าปรับไปเป็นร้อยนะครับ ถ้าปรับไปร้อย เสียงก็จะดังขึ้นมานะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว เนี่ยครับ เสียงก็จะดังขึ้นมานะครับ ฮัลโหล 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 นี่ก็เลยเป็นข้อที่บอกว่าไม่ต้องซื้อ Phantom มาต่อก็ได้นะครับ ถ้าซื้อมาก็อาจจะทำให้เสียงมีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็สำหรับคนที่งบไม่ถึงนะครับ แค่นี้ก็สามารถมีเสียงที่ชัดแจ๋วได้ขนาดนี้นะครับ โอเค ต่อไปผมจะไป test เสียง Echo นะครับ ไปชมกันเลยครับ นะครับ นี่ก็เป็นเสียง Echo นะครับ ฮัลโหล กังวานไหม เสียงกังวานไหม ฮัลโหล อันนี้ครับ เสียงใช้ได้ไหมครับ เสียง Echo ครับ อันนี้ปรับไว้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล โยโย่ ฮะ volume ตอนนี้ผมปรับไว้แค่ไม่ไม่เกินครึ่งนะครับ เสียงประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเบา Echo คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับ ไมค์ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ ซื้อได้นะ สั่งซื้อได้ เจ้าตัวนี้ผมสั่งมาจาก เอ่อ เอ่อ โอเคทูโฮมนะครับ ก็ เขาไม่ได้จ่ายนะ ผมจ่ายเอง ไม่มีสปอนเซอร์นะ โอเค ก็ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ เริ่มต้นทำ YouTube นะฮะ ก็ใช้ยาวๆเลยก็ได้นะครับ เสียงมันก็ค่อนข้างดีนะ ถ้าต่อ sound card กับ Phantom Power นี่เสียงจะมีคุณภาพนะครับ อันนี้ก็แค่นี้ก็ พอนะ จริงๆแล้ว เอาง่ายๆครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้เสียงประมาณนี้นะครับ ก็โอเคมากๆนะ มันดีเกินราคาจริงๆนะ นี่ไม่ได้อวยนะ ของเขาดีจริงนะ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ